สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงและสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชบาบ้านทุ่ง Channel ค่ะ คลิปนี้ชบาจะเอาคลิปของพ่อลูกคู่หูคู่หัก คู่บุญคู่บารมีมาให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ ใครที่กำลังเครียดอยู่ ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ รับรองคุณหายเครียดแน่นอน เพราะคลิปนี้ชบานำแต่ความสนุกสนานมาเสนอแฟนคลับของน้องอุ๋งอิงให้มีแต่ความสนุกสนานกันค่ะ
พ่อโจเห็นรูปนี่พ่อจ้าพ่อโจพ่อโจพ่อโจเห็นโจเห็นโพสต์ดีนะจ้าหนูสิโพสต์ลงแล้วพ่อโจอยู่ไสพ่อโจเขาลังเวทีเดียวนี่จ้าจำค่ะพี่น้องพ่อโจอยู่ไสบอกหนูแน่จ้าค่ะบอกพ่อโจมาบังโพสต์นี่แล้วค่ะบอกพ่อโจเขามาลังหาเวทีด่วนๆค่ะ
ฮัลโหล my friend มีลำตาอีลาน้อยมึงแช่ไปเพื่อนเอ้ยเพื่อนเออ
โอ้มันอย่างน้อมันนี่
เขาแต่งในหมอน้ำตาอีลาน้อยนะสุดยอดตัวได้ฟังไปแจ๋ววะ
บอส speak สิ my friend my friend my friend ก็เนาะ
อะไร ตัวได้ฟังแล้ววะน้ำตาอีลาน้อยอ่ะ
my friend น้ำตาอีลาหน่อย
เออเป็นไดช่วงวักสองแม่นั่นละวักสองไงบ่
มวนบอ มวนบอมวนบอู
บ่ห เป็นหยังลังเถื่อคือพากันว่าให้ลาน่ะท่อนท่อนไหนตัวมักท่อนไหนที่สุดเอาเอาถามรวดโอ้ท่อนฮุกโอ้
ว่าตอนหก
โอ้มักท่อนฮุกโอ้เออท่อนฮุกเออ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 
ห่วย เอาเอาว่าวว่าวว่าวอีสานดิ
เออเออสุดยอดเลยเพื่อนแก้ว
กินก็แรงไปถามนี่นั่น
เออ
ออมกบกินไหม
มือนุ่งไปจุดบังไฟวะลงน้ำยายแหลมมาฝากน้ำมาวะมือไปจุดบังไฟอ๋อโอ้โอ้ยข้อตกสุมือยายแหลมเสียสุมือฮะเหรียญห้าร้อยเหรียญห้าร้อย
ฮะบายบาย
เอาก็เดียวโอ้ยเอาบอกมาให้รู้เรื่อง
หมูอยู่ใส่
ไปเลย ฮะ
หมูอยู่ใส่
จะใส่แม่มันเหลียว
แอฟริกาเบิ่งแล้ว
โอ้แล้วยืนที่เขามาเปิดกล้องเลยไหม
เออ
เออ
ดีรถ
ตั้งมาได้ใช่แล้ว
มันมาเปิดบักลอยออกมา
มาหูแล้วจะเป็นไผมาใช่แล้ว
โอ้ยแต่ละมือเนาะ
แอฟริกาเบิ่งแล้ว
มือไว้ช่วยไปเลี้ยงไฟไหมโอ้ย
โอ้ยแต่ละมือจักไว้ไปจัก
พ่อโจ
หยังอ
โจีฮู้บ่ว่าหล้าลุยงานหนักส่ำใด
ก โอ้เขาปาดเข้าใจปื๊ดนำเงินจั่วๆเถอะวะ
จ้า
ปาดพี่น้องมึงติบลูกสาว
พ่อโจฮู้บ่ว่าหล้าเฮ็ดงานหนักส่ำใด หล้าเฮ็ดเพื่อไผ หล้าเฮ็ดเพื่อวงใดเนี่ย
โอ
หล้าบ่ได้เฮ็ด้เพื่อตัวเจ้าของเลย
เก่งมากลูกใช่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 ก็ดีแล้วทำไป หนูก็จะได้ดีเองลูก เอฟ ซี ก็ดูอยู่พ่อกับแม่ก็ดูอยู่ป้าด
ปาดปาดปาด
แต่ว่ามื้อนี้พ่อกับ
แต่ว่าลาเอาให้อาจารย์นักดนตรีไปแล้วห้าร้อยบ่ได้ลบทุนดอกเพิ่นอยู่เบื้องหลังเฮา
เอ้าอยู่ไส โอ้ ของพ่อก็ห้าร้อยบ่คนละห้าร้อยบ่
แม่นจ้าเพิ่นละห้าร้อยให้เพิ่นไปซื้อเอ็มร้อยกิน
อืมนับเงินตัวๆแล้วพี่น้องเอ้ย
ผู้อยู่เบื้องหลังเฮาเด้
เอาของพ่อนำเนี่ยเอา
พ่อให้ลาบ่ พ่อให้ลาบ่จ้ะ
นี่ดิ ให้นั่นตีห้าร้อยเห็นบ่ พ่อกับมานี่เลยมื้อนี้
พ่อกลับมา เฮ้ยอย่าพูดได้ว่ามันย้อนหยัง
เอา พูดนะ
ลาสิไปบอกแม่นุช
พี่น้องมื้อนี้หมันยังยังมาจากพ่อ
ให้ลาไปบอกแม่นุชบ่พ่อให้ลาบ่นี่
โอ้เออนั่นโอ้เป็นพันพุ่นแล้ว
ปิดปาก ข้าปิดปาก ข้าพี่ปาก
บ่ต้องผิดปากก็เว้าแล้วแล้วพี่น้องเที่ยวฟังมื้อนี้ข่อยตีตีบักหลายเลยขนาดนั้นตีแล้วได้หลายย้อนหยังมาตี
บอกคนไปเลยพ่อ
ลืม ลืมหูดสิบ เราได้เพลงนี้สองไม่ได้เอาปาดวางโคตรคือลังรวยๆรวยๆมาตั้งห้าร้อยแบ่งห้าร้อยสองสามใบพุ่นเนาะ
คลิปนี้ชบาก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนมีความสุขสนุกสนานและมีความสุขไปด้วยกันนะคะ
แบ่งร้อยอีกมาบ่ขาดสายเนาะ เออ เราเพลงจบเพลงที่สองมีสามอย่าได้ เอฟ ซี อยู่นะฮันบอกว่าเอ้า เจ้าลืมหูดสิบปะนะพ่อนะแม่นสิบแตกเลยเว้ยอากาศมันร้อนสนุก
พ่อโจเนาะพ่อโจล่ะ
มางานที่อำเภอหนองเรือครับร้องเพลงบนเวทีกับงาน บวช
อาซอยค่ะ
ร้านอาจารย์แดดครับ